เบื่อร้อนไม่มี energy ดูจากหน้าก็รู้แล้วว่าไม่ได้แต่งไม่มี energy ไม่มีอารมณ์จะทำอะไรเลยเพราะมันร้อน ไปซื้อของทำกับข้าวกันดีกว่าเผื่อการทำกับข้าวจะทำให้เราใจเย็นขึ้นได้บ้าง เรามันจำเป็นต้องเจอเรื่องแย่ๆขนาดนี้ไหม The ย่าง is รั่ว ขนาดมาหาของแดกยังไม่มีอะไรให้แดกเลยอะ ผักตรงนี้ขายยังไงอะคะ โล 70 โล 70เดี๋ยวแป๊บนึง เสียตังค์ปุ๊บยิ้มได้ปั๊บ ว่าจะไม่ละแต่สักหน่อยก็แล้วกัน เขาบอกว่าถ้ากินอกไก่จะช่วยลดความอ้วน แต่มันไม่มีอ่ะ น่องไก่ก็น่าจะสามารถทดแทนกันได้ Here is the hardest part. I don't love cooking, but I have to cook because if I don't cook, nobody cooks for me. So this is the notification การแจ้งเตือนแบบใหม่ การแจ้งเตือนแบบ news. Find a boyfriend who can cook. Find a boyfriend who be a chef that can cook for me because I'm so lazy to cook. Cook for me นะ my baby love you มั่วมั่ว.